สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน พบกันเช้าวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจอกันเช้านี้ผมจะพาทุกคนมาทำอาหารนะครับ อาหารเช้านี้ ลมหนาวๆนะครับ บรรยากาศหนาวๆลมๆอย่างนี้ครับ กับข้าวที่เหมาะที่สุดตอนนี้ก็คือเมนูนี้แหละครับ เมนูที่ผมจะทำนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็มาเตรียมกันเลย สุดยอดเลยครับว่าอร่อยครับสำหรับเมนูนี้ นี่ครับเมนูนี้ นึ่งสุกใหม่ๆนะครับ นึ่งสุกใหม่ๆ ว้าว สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอด สุดยอด ใส่แค่เกลือนะครับ เราไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะครับ โรยลงไปนะครับ ใส่เยอะก็นัวเยอะ เมนูจี่ข้าววันนี้นะครับ อืม สุดยอดเลย อืม นะครับ อากาศหนาวๆนะครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย